สวัสดีทุกท่านนะสวัสดีลุงตั๋งครับ วันนี้ CHANAVEE สวัสดีครับผมอยู่ที่ถนนชุมนุมพาณิชย์ปากซอยบาจาเก่าตลาดพระประแดง ผมบอกไว้ก่อนนะผมทำมาไม่รู้กี่ร้านแล้วแต่ถ้าร้านนี้ผมไม่ทำแม่งผมถือว่าพลาดมากกับตำนานแคบหมูร้านลุงตั๋งของเรานั่นเองลุงตั๋งครับ
ครับ
ลุงตั๋ง เมนูหลักๆของร้านเรามีอะไรบ้างนอกจากแคบหมู
มีน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
ครับเออ น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมูด้วย
แหนมหมู
แหนมหมูอ๋อนี่ใช่ไหม
ครับ
เอ้าแต่แคบหมูของเรามีกี่แบบครับลุง
สามอย่างสามแบบ
สาม อ๋อนี่ไง
ติดเนื้อติดมัน
อ๋อแล้วอันนี้ครับ
อันนี้หมูกระจก
หมูกระจก
ไร้มัน
ไหลมันคือตอนนี้มีให้เลือกสามแบบชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นและที่สำคัญผมได้ข่าวมาลุงมีออเดอร์ส่งด้วยเหรอ
อืม ครับผม
ส่งยังไงครับลุงครับ
ไปส่งไต้หวัน
อ๋อมีออเดอร์จากไต้หวันด้วย
ครับ
อ๋อโอเคโอเค นะ
ครับผม
ช่วงเย็นท่านไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวอดตายคนอดตายคืออยู่กับบ้านไม่ออกมาข้างนอก <laughs> นะ นะครับและที่สำคัญเลยนะครับท่านดูตลาดพระประแดงเราคึกคืนออกมาซื้อของกันเยอะๆนะพ่อค้าแม่ค้าแม่จะได้อยู่กันได้นะครับลุงตั๋ง
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปรายละเอียดต่อไปนะลุงตั๋ง ลุงตั๋งขอเบอร์มือถือร้านแคบหมูลุงตั๋งอร่อยนะครับ
ศูนย์ เก้าสาม
ครับ
ห้าห้าเจ็ด
ครับ
สองสามเก้าหก
นะฮะลุงตั๋งครับร้านของเราจะปกติก็จะตั้งอยู่ตรงจุดนี้
ครับ
ลุงตั๋งเราขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งถึง
ทุ่มหนึ่งครับผม
ถึงถึงทุ่มหนึ่งเลยลุงตั๋งมีวันหยุดไหมลุงไง
วันพุธวันเดียวครับ
วันพุธวันเดียวนะลุงตั๋งหยุดทุกวันพุธใครจะมาก็ได้ร้านลุงก็ปิด <laughs> อ่ะแล้วปกติเนี่ยนะครับนะเออคือ เอฟ ซี ที่ซื้อของร้านลุงตั๋งเนี่ยเยอะมากดูจากเออคอมเมนต์ที่เขาแบบผมวันนั้นผมโปรโมทร้านลุงตั๋งโอ้โหผมนึกว่าจะเงียบ
ครับ
เอฟ ซี เข้ามาเต็มเลยเพื่อนผมก็มีทั้งนั้นเลยสุดยอดจริงๆลุงตั๋งขอรายละเอียดนิดนึงปกติร้านลุงอะขายมานานยังครับลุงตั๋ง
โอ้โห
โอ้โห
นับไม่ถูกเลยตั้งแต่ลูกสาวตัวเล็กๆอ่ะสี่สิบ
คุณเจนอ๋อ
ใช่
แล้วตอนนี้ผมบอกนะคุณเจนไปเปิดอีกสาขาหนึ่งผมจะอุบไว้ก่อนที่ไหนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูซึ่งที่นั่นก็สูตรเดียวกันที่ร้านลุงตั๋ง
ครับผม
นะ
ที่เดียวกันทำด้วยกัน
อ๋อลุงตั๋งครับ
อืม ครับผม
ฝากร้านลุงตั๋งเชิญชวนให้คนมาซื้อของแคบหมูร้านลุงตั๋งหน่อย
ครับผม ขอบคุณมากครับขอให้ มาช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะครับ
ลุงตั๋งพูดไม่เก่งนะฮะแต่ไม่ต้องกลัวนะครับร้านนี้ไม่ต้อง
ครับผม
present อะไรเยอะของดีมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับกับตำนานแคบหมูร้านลุงตั๋งของตลาดพระประแดงนั่นเองขอให้กิจการลุงเฮงๆปังๆนะลุงครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับผม
น้อยคนที่จะไปให้กินเพราะขนาดผมเองก็ยังกินที่นี่ เอฟ ซี ของร้านแคบหมูลุงตั๋งก็เยอะจริงๆครับฝากไว้ด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านค้าดีๆของตลาดพระประแดงบ้านเรานั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะครับและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับลุงตั๋งจบอยู่ที่ร้านแคบหมูลุงตั๋งตลาดพระประแดงหน้าปากซอยบาจาเก่าถนนชุมนุมพาณิชย์นั่นเองนะฮะ
ครับผม
มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอร้านดีๆเด็ดๆในตำนานแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณลุงตั๋งมากครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อมีสามแบบและให้เราเลือกตอนนี้ลุงตั๋งโอ้
ได้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะลุงแก้ว
เออหมูกระจก
หมูกระจก
ครับ
ผมจะเรียกหมูแก้วเดียว สุดยอดจริงร้านนี้
อืม